อ่าครับสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผม ไงครับเมื่ออ่าเมื่อเช้าครับตอนกลางวันน่ะเรียนเป็นไงบ้าง น้องๆนี่พี่ดูจากหน้าตาแล้วเนาะก็หน้าตาดีกันทุกคนนะครับพี่ดูว่าน้องๆคงยังรู้จักกันไม่หมดนะครับอ่านี่ก็มารู้จักพี่สองคนกันก่อนเลยครับ
ครับผมมารู้จักกันก่อนนะครับสำหรับพี่นะครับเนาะเป็นพี่นันทนาการนะครับไม่ดีนะครับ
อ่า
ครับสำหรับพี่สองคนนะครับเป็นพี่เฮดนันทนาการนะครับเนาะยังไง ทักกันได้ติดต่อกันได้นะครับอ่าไม่มีไม่ได้มีเท่านี้นะครับไม่ได้มีเท่านี้ครับให้ความสนุกและเกินเคงครับเชียร์ทีมงานอีสานเยอะ
นี่คือหน้าตาของทีมงานของเรานะครับผมอาจจะคิดว่านี่คณะละครสัตว์หรือเปล่าอย่าคิดอย่างนั้นนะครับผม
ครับผมใช่ครับแต่ละคนไม่มีหางนะครับ
อ่าไม่มีหางครับผมแต่ผมกระดิกได้ครับผมคนนี้อ่าคนแรกนะครับแนะนำชื่อครับผมคนแรกฮะ
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่มานะครับ
อ่ามาอะไรครับผม
มาริโอครับ
อ่า
ครับพี่ชื่อพี่นาครับ นราธิวาสครับ
คนต่อไปครับ
พี่ชื่อจามเทวันปักซุงมีค่ะ
คนต่อไปครับคนต่อไปฮะ
ทีนี้ครับ
อ่า เราไม่ถามต่อครับผมเราคนต่อไปเลย
ต่อไปครับต่อไปครับ
กลับมาแล้วครับกลับมาถามคนนี้ก่อนนี่อะไรครับผม
นิชคุณครับ
อ๋อ
สุดท้ายครับสุดท้ายใส่แว่นคล้ายๆกันนะครับว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อตีครับ
อีอ่ะครับ
เราจะไม่ถามต่อแล้ว
จะไม่ถามต่อนะครับเพราะว่าถ้าปวดพูดเร็วมันจะติดกันใหญ่นะครับเนาะ ครับสำหรับ สำหรับชื่อก็มีประมาณนี้อันนี้คือการแนะนำตัวของนายธนาการนะครับผมเราจะจะโชว์ให้แค่นี้พอก่อนนะครับต่อไปมันจะมีอะไรอีกไม่รู้ติดตามกันนะครับ อันนี้การแนะนำชื่อต้องปรับปรุงส่วนไหนบ้างครับมีใครมีใครอยากจะเพิ่มเติมด้วยครับ
ใครอยากเล่นเด้อถ้าใครอยากเล่นเด้อนี่จะห้องออกมาละ
มีใครจะเพิ่มเติมอยากอยากมีชื่อเป็นของตัวเองครับ
ใส่สโลแกนเหรอ
ต้องมีสโลแกนนะ
คิดคิดได้ก่อนคิดได้ก่อน
คิดได้ไหมครับสโลแกน
ลืมแล้ว
คนอื่นคนอื่นคนน่าจะมีปัญหาปัญหาตัวเองมันคิดกับคนได้เลยเหรอ
ช่วยช่วยคิดสโลแกนครับช่วยคิดสโลแกนครับ โอเคครับอันนี้อันนี้มีคนเสริมเข้ามานะครับให้แต่ละคนท่าเต้นครับท่าเต้น บอกชื่อพี่อ่านครับวิศนุดุอะไรก็แล้วแต่นะครับ
แนะนำให้น้องๆ
ชื่อนั่นแหละ
แนะนำตัวเองนะครับ
ชื่อตัวเองแล้วสโลแกนพี่ใหญ่เป็นสโลแกนนะครับ
อ่าแนะนำตัวเองครับพี่ก็ชื่อรู้จักกันแล้วใช่ไหมครับชื่อเล่น
เงียบกิ๊บ
เอาละ ชื่อชื่อจริงก็ยังไม่รู้จักชื่อเล่นก็ไม่รู้จักชื่อเล่นรู้จักไหมครับ ชื่ออะไรครับ
รู้จักบางคนรู้จักบางคนแต่ส่วนใหญ่ไม่รู้จักเลยครับ
โอ้โห เงียบคนเลยหมดเลย
อ่าโอเคโอเคบอกชื่อไปก็
ชื่อ
ชื่อชื่อจริงก็ อ่านิชคุณนะครับ
มันซ้ำกับน้องเขาเหรอพี่มันซ้ำเหรอ
ก็ก็พี่พี่ตั้งก่อนไง
ตาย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 
แล้วสโลแกนสโลแกนนี้จะเอาไหมครับ
เอาเอาเป็นคนแนะนำก็ต้องเอาอ่ะ สโลแกน
สโลแกนใช่ไหมครับ
คิดโอ้คิดสโลแกนนะ
คิดสดเลย
อืม
เออคิดสดคิดสดเมื่อกี้เลยครับวันนั้นพี่พี่จำกระดานวันนั้นที่เรียน คิว เอ กันได้ใช่ไหมครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆอ่าปีสามจำกระดานที่อาจารย์สอนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันสุดท้าย
กระดาน กระดานหรือกระดานหรือ
โปรเจคเตอร์เออ
โปรเจคเตอร์อ๋อโปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์วันสุดท้ายที่เราโดน พี่ดิมคัดไปสองหมื่นจบนะครับ
พี่อ่านพี่อ่านกี่จบครับ
พี่หมื่นจบครับ ยังไม่ถึงครับ พี่ดิมพี่ดิมเขียนเขียนคำว่าอะไรนะครับวันนั้น
เอาละครับผม
อะไรอย่ามามาอุ้ย
พี่อ่านครับเขาให้แนะนำชื่อ
แนะนำชื่อ
เอาเอาเข้าเรื่องก่อนนะครับเอาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง เข้าเรื่องเข้าเรื่องคือ เข้าเรื่องวันนั้นที่จำที่อาจารย์ที่อาจารย์สอนได้น้องๆก็น้องๆหลายคนก็รู้ว่าเป็นใคร ที่วันนั้นเรา
แนะนำชื่อ แค่ชื่อครับ
ชื่อใช่ไหมครับ
อ่าประวัติส่วนตัวไม่เอาประวัติส่วนตัวไม่เอาเอาแค่ชื่อ สโลแกน
ชื่อที่แนะนำไปแล้วณเดชน์ไง
อ่า
เออ
อ่า
ณเดชน์นามสกุลนิชคุณเออ
ไอ้สโลแกนนี่คุณ
นะนามสกุลนิชคุณ
อ๋อ
เออ
โอ้ณเดชน์กับนิชคุณอ๋อรวมกันเป็นอุบาทขนาดนี้เหรอ เอาผมล้อเล่นผมล้อเล่น สโลแกนสโลแกน
ไปสโลแกนสโล
สโลแกนนะครับ
ธรรมะสวัสดี
ไม่มีไส้แห้งนะครับในทุกอาชีพ
นี่
จำจำในวันนั้นมาวันโปรเจคเตอร์
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีท่าครั้งท่าสุดท้ายอ่ะสุดท้ายท่า
ท่าเต้นท่าเต้นอ่ะสโลแกนเสร็จแล้วท่าเต้น
ท่าเต้น
ถ้าถ้าเต้นนะครับก็
อยากได้จังหวะอยากได้จังหวะแบบไหนเดี๋ยวผมจัดให้ทีมงานผมจัดให้ครับ
นี่ครับ พอแล้วครับมีมีท่าเต้นแค่นี้นะครับ
ฮะฮะ
อันนี้คือเต้นเหรอกัน
เต้นแล้วครับอันนี้ไม่ใช่ครับคือคือท่าแนะนำตัวนะครับไม่ใช่ท่าเต้นหรอก
อ๋อยังไงฮะแนะนำตัวยังไงครับ
เออ
อ๋อถอดแว่นมาเนี่ยผมเสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือท่าประมาณนี้นะครับ
ยากยาก อ่ะสรุปสรุปท่าเต้นอ่าให้ให้ท่าเต้นนะครับลองโชว์เลยท่าเต้นเป็นยังไง
อ๋อท่าเต้นไม่มีครับ
อ้าว
มีแต่ท่าแนะนำตัวครับท่าแนะนำท่าประจำตัวท่าแนะนำตัวเออ
พี่พี่พี่
แค่นี้แหละครับ
ชื่ออะไร
ครับ
พี่ไม่มีท่าเต้นอะไรเลยเหรอครับ
ไม่มีครับ
แล้วแล้วแล้วเมื่อกี้มึงเสนอมา
เมื่อกี้คุณฟังดีๆคือผมเสนอผมว่าท่าประจำตัวของแต่ละคน
อ่าก็ท่าประจำตัวไงครับ
ท่าประจำตัวก็คือท่าอะไรก็ได้ไม่ใช่ท่าเต้นก็ได้เออ
อ่าแล้วแล้วเมื่อกี้พี่อ่านนำทำท่าทำท่าอะไรครับ
ก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาครับครับครับผม
และ ครับ
เมื่อกี้คือท่าถอดแว่น
อ่า
อ๋อแล้วแล้วเมื่อกี้จะพูดอะไรต่อครับเมื่อกี้
ก็ไม่พูดอะไรละ
อ่าหมดเวลาพอดีครับ อ่าใช่ครับ
การที่พี่อันแนะนำตัวนะครับผมก็สอนให้เรารู้ว่านะครับผมมึงจะออกมาทำไมวะเนี่ย
อ่ะโอเคสำหรับ
เราต้องมีประมาณนี้นะครับ
อ่าสำหรับรายการมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะแสดงอีกทีหนึ่งเนาะในวันประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้นันทนาการมีแค่นี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ครับผมเข้าของกา